สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอิสระพระบ้านบายกมลทิพย์นะคะ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะ โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หก หก เจ็ด หนึ่ง สี่ ค่ะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หก หก เจ็ด หนึ่ง สี่ นะคะ วันนี้มี คิว อาร์ Code มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้สแกนด้วยนะคะ เพื่อเพิ่ม เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็สะดวก ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้หนูมีพระมาให้พี่ๆได้ชม แต่ว่าจะเป็นพระสมเด็จทั้งหมดเลยนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแนวนะ แต่พอดีว่าช่วงนี้มีพระสมเด็จค่อนข้างจะเยอะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าอนาคตข้างหน้าถนัดแนวนี้ก็จะแบบ ก็จะมีแต่พระสมเด็จ ทั้งหมดเลยให้พี่ๆได้ชมนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูองค์แรกกันก่อนเนาะ เดี๋ยวหนูซูมให้ดูชัดๆดีกว่า องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ พี่ๆขา พี่ๆดูเนื้อก่อนเลย ใกล้ๆเลย แห้งๆนะคะ องค์นี้นะ ด้านหลังนี้จะเป็นริ้วๆแบบนี้เลย มาจากตัวพระเขาเลยนะคะ องค์นี้นะ เดี๋ยวหนูให้ดูใกล้ๆ อันนี้จะมีความเก่าเลย หดย่นเป็นริ้วๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ พี่ๆขา ต่อไปเป็นองค์ที่สองค่ะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย อันนี้จะมีลง ลงรักปิดทองด้วยนะคะ องค์นี้ก็คือเนื้อจะแบบสีค่อนข้างจะดำนิดนึง เผื่อพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะ แนวนี้นะ ต่อไปเป็นองค์ที่สามค่ะ องค์นี้ก็จะมีคราบเหมือนคราบปูนเปลือกหอยเนาะ องค์นี้องค์ที่สามนะคะ พี่ๆขา ต่อไปเป็นองค์ที่สี่ค่ะ องค์ที่ห้าค่ะ องค์นี้จะออกไปทาง เนื้อคล้ายๆเนื้อดินนะคะ องค์นี้นะ
ก็ไม่รู้ที่เธอสบตามันจะเกี่ยวกันไหม ถ้าฉันทิ้งผ้าเช็ดหน้ามันจะโบราณไปไหมนะ ไม่เหงาอะไรอย่างนี้
องค์ที่ห้านะคะ องค์นี้นะ ต่อไปองค์ที่หกค่ะ โอ้โห พี่ๆดูเนื้อก่อนเลยองค์นี้นะ องค์นี้เนื้อจะแห้งๆเลยนะคะ องค์นี้นะ องค์ที่หกนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้องค์ที่เจ็ดค่ะ องค์นี้จะออกเนื้อสีดำดำ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยเนาะ ต่อไปองค์ที่แปดค่ะ องค์นี้สวยนะคะ พี่ๆค่ะ องค์นี้นะ องค์ที่แปดนะคะ องค์นี้นะ ต่อไปองค์ที่เก้าค่ะ โอ้โห หากชื่นชอบหากถูกใจนะคะ พี่ๆค่ะ แคปหน้าจอและทักไลน์นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ เดี๋ยวหนูลงราคาไว้ให้ดูด้านหน้าได้เลย องค์ที่ องค์ที่เก้านะคะ องค์นี้นะ ต่อไปองค์ที่สิบค่ะ องค์นี้เขาเรียกว่าจะลง ลงชาตินะ ลงสีแดงนิดนึงนะ จะออก จะออกมีสีแดงลงชาตินะคะ องค์นี้นะ องค์ที่สิบนะคะ องค์นี้นะ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดค่ะ องค์ที่สิบเอ็ดนี่จะเป็นวัดเจ็ดชั้นนะคะ จะเป็นเจ็ดชั้นนะ บางทีมันจะมัวมัวเนาะ มันจะเป็นที่ มันจะเป็นที่ตัวกรอบพลาสติกด้านหน้านะคะ พี่ๆคะ องค์นี้เจ็ดชั้นนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะ ต่อไปองค์นี้องค์ที่สิบสองค่ะ พี่ๆดูเนื้อก่อนเลย องค์นี้นี่จะแบบเหมือนเนื้อจะคล้ายๆพวกเนื้อกระเบื้องหรือเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ องค์นี้สวยนะคะ
เขาไม่โทรมาคงต้องแล้วแต่ รอตั้งนานเพื่ออยากจะฟังเสียงเธอ
ต่อไปเป็นองค์ที่สิบสามค่ะ
มันคงสำคัญ ถึงทำให้เธออยู่ฉันได้ลง มาไม่มาก็คงต้องแล้วแต่ แค่รอตั้งนานเพื่อที่จะได้พบกัน ถ้าเธอไม่คิดถ้าเธอไม่รู้ว่าใครน้อยใจ เธอฉันคงไม่กลัวแล้วกัน ที่ฉัน ขี้น้อยใจรู้เอาไว้ก็เพราะว่า
ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะคะ
ฉัน จะงอ แค่นี้ได้แบบที่ฉันนั้น เพราะรักเธอคนเดียว
ต่อไปเป็นองค์ที่สิบห้าค่ะพี่ๆขา โอ้โหดูคราบนะคะ มีเหมือนคราบ
ไม่ แต่เธอห้ามวาง
คราบปูนเปลือกหอยเลยนะ พี่ๆดูก่อนเลย
นะที่อย่าปล่อยให้ฉันต้องรอ ไม่เป็นไรคือเป็นอะไรอยู่ในหัวใจ ไม่ต้องสนใจยังต้องสนใจ ที่ฉัน ขี้น้อยใจรู้เอาไว้ก็เพราะว่ารัก จะไม่นับถ้าฉันไม่
รายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้นะ องค์ที่สิบห้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบหกค่ะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ลงชาตินะคะ ลงชาติแดงนะ สีแดงนะคะ องค์ที่สิบหกนะคะ รายการนี้นะ รายการที่สิบหกนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ องค์นี้นะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ องค์ที่สิบเก้านะคะพี่ๆ โอ้โห รายการที่ยี่สิบค่ะ พี่ๆดูก่อนเลย รายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้นะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้จะมีรอยบิ่นตรงนี้นะคะ พี่ๆค่ะ คือมาแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆของเขาเลยนะ เดี๋ยวหนูส่องให้ดูใกล้ๆ เนื้อจะออกเหลือบๆเคลือบๆหน่อยนะคะ องค์นี้นะ ต่อไปเป็นองค์ที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ โอ้ยพี่ๆดูก่อนเลย
แค่มองตาเฉยๆมันก็ทำให้เคลิ้มไป ไม่เคยคิดว่าฉันเองจะหวั่นไหวคิดถึงจนมันไกล ขอมีเธอเข้ามาเต็มหัวใจ
รายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ องค์ที่ยี่สิบสามค่ะ องค์นี้น่าจะมีแบบ เศษทอง เศษอะไรติดมาด้วยเนาะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ วันนี้มีแต่สมเด็จนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ
รักของเธอ ฉันเป็นแค่เพียง
องค์นี้แบบเก่าเก่าจริง
ที่จริงที่ขีดเขียนหัวใจ
ขอบบิ่นนิดนึงนะ
วันที่มันล่วงเลยไป หัวใจเธอไม่เคยต้องการ
รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการนี้นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะพี่ๆ
หัวใจเธอ เพียงแค่เธอหันมองสักหน่อย อย่างน้อยแบ่งใจกันสักเสี้ยวหนึ่งส่ง
หากพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ
จะขอเฝ้ารอเธอเรื่อยไปแต่ขอแค่เพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของใจ
รายการที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้นะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ
ฉันเป็นดังดาวสุดแสนจะไกลห่าง
เจ็ดชั้นนะคะ องค์นี้นะ องค์นี้จะออกเนื้อดำๆหน่อยจะมีนี่
แค่เขียนเก็บไว้แต่เธอ
คราบแบบนี้เลย
หัวใจเธอ
รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการนี้นะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ องค์นี้เนื้อจะออกแบบเหลือบๆเคลือบๆนิดนึงนะคะ จะมีรอยแตก แตกลายแตกธรรมชาติของเขาเลยนะคะ องค์นี้นะคะ พี่ๆค่ะ พิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ ยี่สิบเจ็ดนะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ องค์นี้จะคล้ายๆปกโพนะ น่าจะแบบคล้ายๆปกโพนะ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจแคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ พี่ๆองค์นี้นะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ อันนี้เนื้อจะดูแบบชุ่มๆหน่อยองค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบนะ
บางอย่างทำให้ ต้องรู้ บางอย่างเธอไม่ต้องเห็นทุกมุมก็ได้ บางอย่างที่เรียกว่าหัวใจ ของฉัน
รายการสุดท้ายนะคะของวันนี้นะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เดี๋ยวก่อนจากกันไปนะคะ หนูแจ้งฝากช่องทางการติดต่ออีกรอบนึงนะคะ พี่ๆค่ะ
มันอาจจะดีต่อฉัน
โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หก หก เจ็ด หนึ่ง สี่ นะคะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หก หก เจ็ด หนึ่ง สี่ เช่นกันค่ะ หรือว่าถ้าจะสะดวกก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หนูก็มีพระมาให้พี่ๆได้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ